อ่ะขอบคุณครับ อ่ะยังไงฮะมาถ่ายรูปหน่อย อ่ะเจ้าภาพอยู่ไหนครับขอเห็นหน้าเจ้าภาพหน่อยครับคนขอเพลงอ่ะอยู่นี่นะถูกใจนะครับโอเคนะ โอเคนะฮะอยากฟังอีกรอบไหม งานหน้าเลยครับพรุ่งนี้ที่จันทบุรีฮะ <laughs> อ่ะพรุ่งนี้ที่จันทบุรีใครไปบ้างฮะขอดูมือหน่อย อ่ะจันทบุรีก็จะมีข้างหน้านี้ที่ไปนะโอเคเจอกันนะครับทุกคน อ่ะ ยังไงฮะ ข้างหลังไปข้างหน้าไม่ได้ไป ที่โซนที่ยืนอยู่เนี่ยผมเรียกว่าข้างหน้าทั้งหมดเลยและโซนที่นั่งอยู่เนี่ยผมเรียกว่าข้างหลัง นะเข้าใจตรงกันนะอันนี้มีปีกด้วยขอบคุณมากๆครับโอ้โห อะไรนะฮะ อุ๊ยขอบคุณครับโอ้โหให้ผมบินอีกแล้ววันนี้ โอ้น่ารักมาก โอ้โห โอ้ต้องขอขอบคุณมากๆวันนี้ไม่คิดว่า จะมีปีกมาให้กับน้องเลโออีกขอบคุณมากๆนะครับอะไรนะฮะ อย่าบินหนีไปไหนนะครับ แม่เด็กใหม่เพิ่งได้ปีกมาก็ยังบินไม่แข็งไม่มีทางบินหนีไปไหนอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ อ่า อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณแบบช่อเงินด้วย นะฮะ นะครับขอบคุณครับ อ่า สามสิบดังแจ๋ว ขอบคุณครับอภอซาบายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบ เอาสามสิบทำไมยังสวยอันนี้บอกเลยว่าเพลงนี้ถ้าใครอยากฟังเพลงเต็มและอยากสนุก พรุ่งนี้ครับแต่ว่าใครไม่ว่างไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้าใครไปเนี่ยไปได้นะครับ พรุ่งนี้สนุกแน่นอนครับพรุ่งนี้สามสิบดังแจ๋วนะครับผมได้ฟังแน่นอนครับพรุ่งนี้ที่จันทบุรีนะครับใครว่างก็ไปสนุกด้วยกันได้นะครับพบกับศิลปินสามท่านครับมีผมน้องลีโอครับพี่ซันนะครับไมค์ทองคำแล้วก็พี่แก้มไหนใครรู้จักพี่แก้มบ้าง พี่แก้มไมค์หมดหนี้พี่แก้มสุพิศลานะฮะไปฟังเสียงเพลงเพราะๆจากพวกเราสามคนได้นะครับพรุ่งนี้นะฮะ อ่ะ เพลงนี้ครับ ลืมพูดซิปฮะ เชื่อว่าทุกคนเต้นได้ครับขยับโยกย้ายเซพร้อมกันป่ะ เฮ้ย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  แต่งโตมาดแม หุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโจคือคักแท้นออายต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้ละนา เฮ้ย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 เชื่อ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงเสียนนอน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอคงเสียนนอน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอโอ้พอคุณลูกหลอ ลืมผู้สิบลืมผู้สิบโอ้ ฮะโอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ฮะโอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เชื่อ เชื่อ แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโจคือคักแท้นออายต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ฮะโอละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงเสียนนอน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอคงเสียนนอน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอโอ้บอกคุณลูกหลอ ลืมหูสิบลืมหูสิบ โอ้ ฮะโอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 อ้าวโอ้ ฮะโอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  เชื่อ เฮ้ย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  เชื่อ ขอบคุณครับ